สวัสดีค่ะคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะคะ อยู่กับเก๋ง YARIS ATIV นะคะ ที่เป็นตัว 2023 เลย นี่ภายนอกนะคะ เป็นสีเทา ลูกค้านะคะ เลือกทำเบาะสีดำทั้งคันเลยค่ะ ดำแต่อันนี้เป็นชุดสวมนะคะ สวมทับไม่ยุ่งกับของเดิมเลย คือสวมเพื่อรักษาเบาะเดิมไว้กันเลอะกันสิ่งสกปรกกันคราบต่างๆนะคะ โดยที่สวมของที่ร้านค่ะ ก็จะเป็นสวมเต็มตัวเต็มผืนทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ แล้วก็เป็นงานเข้ารูปกระชับตรงรุ่นเลย หนังเกรดพรีเมียมตัวนี้หนาๆตึงๆเลยค่ะ แล้ววิธีการแกะแบบของทางร้านนะคะ ร้านจะผลิตให้ตรงตามไซส์เบาะเดิมทุกอย่าง แทบจะเป็น detail งานของเบาะเดิมทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ร้านเพิ่ม detail งานให้มันแบบเป๊ะมากที่สุดเท่าที่จะเป๊ะได้เลย เพราะว่าร้านไม่ทำแบบลวกๆแน่นอน เราต้องการให้งานมีคุณภาพงานสวย แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาลูกค้ามากที่สุดนะคะ อย่างอันนี้เป็นตัวพิงของคู่หน้าค่ะ ตัวนั่งก็เข้ารูปเป๊ะๆเลยแบบนี้นะคะ ยิ่งรถใหม่ๆป้ายแดงมาทำเนี่ยดีมากๆเลย ช่วยรักษาเบาะเดิมได้นะคะ ก่อนที่มันจะพังก่อนที่มันจะเลอะให้ตัวสวมของเราเนี่ยพังก่อนดีกว่าให้เบาะลูกค้าพังเองนะคะ อย่างนี้ใส่พร้อมปูพื้นด้วยที่เป็นรุ่น 6D ตัวหนาเลยค่ะ ตัวหนา 13 มิลเต็ม แล้วก็หนังสัมผัสเป็นหนังหนานะคะ ที่ทำหุ้มเบาะรถยนต์โดยเฉพาะ เป็นงานปิดขอบเต็ม มีอุปกรณ์ล็อกให้ครบนะคะ ปิดใต้เบาะหมดเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังด้วย ด้านหลังนะคะ ปูพื้นรุ่นนี้ค่อนข้างจะ detail งานเยอะนิดนึงนะคะ มีปิดขึ้นตรงขาเบาะมีนูนขึ้นนะคะ ด้านใต้ลึกไปจนถึงนู่นเลย แล้วก็ด้านข้างปิดพรมให้ครบเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะแบบเหมือนกัน สวมทับเต็มตัวที่ว่าเนี่ยก็คืออย่างเบาะเนี่ยค่ะ ปิดหมดแทบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ของเบาะเดิม มีกระเป๋าให้1คู่ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาสามารถใส่สัมภาระได้ ส่วนเบาะหลังนะคะ รุ่นนี้ทรงนี้เลยค่ะ เลือกสีเลือกลายได้ตามชอบ ยังไงออกมาเป็นทรงนี้แน่นอน สีลายนี้เลือกแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ เรามีให้เลือกมากกว่า 10 สี มีหลายรูปแบบการตัดเย็บค่ะ อย่างดู detail งานของคาร์ไบนะคะ นี่กล้องวันนี้อาจจะดูมืดนิดนึงเพราะไม่มีแสงเลย แต่ว่างานจริงคือสวยมากๆ detail งานนะคะ เราไม่ทำแบบปรืดไปเลย เรามี detail งานให้ใกล้เคียงกับทรงเบาะเดิมนะคะ สวยงามสุดๆ ใครอยากมารักษาเบาะเดิมนะคะ มาได้ที่ลาดพร้าว 124 เลย สามารถติดต่อ contact ได้ตามที่โชว์ด้านล่างนี้เลยนะคะ แจ้งรุ่นรถปีรถเข้ามา เดี๋ยวร้านนะคะ จะส่งรีวิวให้ดูหลายแบบหลายสีหลายลาย แล้วถ้าอยากดูของจริงๆ งานจริงๆ มาสัมผัสจริงๆ ได้ที่ลาดพร้าว 124 ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ